ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับ ลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับผม กับ วิเคราะห์บอลวันนี้วิเคราะห์บอลรองนะครับประจำวันที่28กุมภาพันธ์2568นะครับผม บอลรองเมื่อวานนี้เรากินเต็มกันไปแล้วเนาะ กินเต็มๆเลยนะครับ จบ 2-2 นะอย่างที่วิเคราะห์ไว้เลยนะครับเป๊ะๆนะครับ คู่อักมานะครับ คู่นี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูราคาน้ำก่อนดีกว่านะครับ ราคาน้ำเปิดมาในค่อนข้างจะสวยนิ่งเหลือเกินนะครับ น้ำนิ่งเลยนะครับ ไม่ขยับไปไหน นี่ครับ ราคาก็ยังนิ่งเหมือนกัน ค่าน้ำก็นิ่งเหมือนกัน แต่มีเพียง นี่ครับราคาภู ที่มันลดแปลก แปลกกว่าเพื่อนเลยนะครับก็คือ ราคาเสมอนั่นเองนะครับ ค่าเสมอจากเดิมที่มันจ่าย3.40 บาทถือว่าโอ้โห บอลต่อมีสิทธิ์ชนะแน่นอนแต่พอดูอีกทีนึงนะครับเหลือแค่3.10 บาทเท่านั้นสำหรับทางด้าน ราคา X นะครับ ต่ำกว่ามาตรฐาน เยอะเลยนะครับผม คู่นี้มีสิทธิ์จบเสมอค่อนข้างสูงนะครับเลยให้รอง เจ้าบ้านไปที่ ราคาพอนะ มีสิทธิ์ที่จบ เสมอกันสูงมากนะครับผม ส่วนสถิติที่เจอกัน คู่เจอกันก็10 ครั้งนะครับ ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับอาฮุดได้ชนะไปหมด4 ครั้งนะครับ แรนเดอร์ชนะไปแค่2 ครั้งเท่านั้น5 เกมในบ้านของแรนเดอร์เป็นการชนะไป2 เกม เสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับแพ้ เกมอุ่นเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กับนี่ลีกเกมหนึ่งแพ้โคเปนเฮเกนก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับที่แพ้โคเปนเฮเกนไป มีการถล่มนอร์เจแลนด์ไปด้วยนะครับแล้วก็ชนะเวเจลไปอีก 2-0 ฟอร์มดีจริงๆนะครับ เหมือนกันเลยนะครับอาวุธฟอร์มไม่ดีนะ ชนะ2เอาขอไปชนะ1แพ้2เสมอ2เหมือนกันเลยนะครับ ฟอร์มพอๆกันนะครับแต่วันนี้ราคา ต่อราคาภูนะครับ เขาก็ทำให้น่าจะบ้านเรนเดอร์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดเรนเดอร์ดีกว่านะครับ อันดับ คะแนนเนี่ยก็ต่างกันแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ ต่างแค่3แต้มเท่านั้น ถ้าชนะได้นี่ มีสิทธิ์ขึ้น ไปแทนได้เลยนะครับ ถ้าชนะได้ยังอยู่ที่4อยู่ เพราะลูกได้เสียของท่านอาวุธดี กว่าเหลือเกินนะครับ ตามนี้เลยนะ รองแรนเดอร์นะครับราคาปป.ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ตามลุงมา สรุปให้เลยแล้วกันนะครับวันนี้นะ ให้รองทางด้านเจ้าบ้านแรนเดอร์ที่ราคาปป.นะครับ ใครเห็นตรงกันก็จิ้มใครเห็นต่างก็สวนกันไปนะครับไม่ว่ากันนะใครสวนเนี่ย ไม่ว่าเลยนะครับ เป็นดุลพินิจของท่านเองนะครับเพราะถ้าเห็นต่างจากลุงก็สวนไปแค่นั้นเองจะเห็นตรงกันก็จิ้มแค่นั้นนะครับผมตามนี้แล้วกันนะ ส่วนนี้นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ